สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการวัยรุ่นซีดนะคะพบกับยุ้ยวิชิตาปารมีรุ่งเรืองผู้ดำเนินรายการเช่นเคยค่ะเราก็มาพบกันทาง Tonwan CableTV แห่งนี้เป็นประจำนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการวัยรุ่นซีดของเราเนี่ยจะพาเพื่อนๆไปชมกิจกรรมดีๆอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะนั่นก็คือการอบรมดีเจเสียงใสใส่ใจสุขภาพระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้นะคะณห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอนชั้นหนึ่งค่ะถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปรับชมดีเจเสียงใสกันเลยค่ะ
รักที่เห็นที่พบนั้นมีอยู่จริง รักที่ไม่เห็นไม่พบก็มีอยู่จริง อยู่ที่ว่าใครจะทานต้านไว้
สืบเนื่องจากปัจจุบันเป็นยุคข้อมูลข่าวสารที่ประชาชนส่วนใหญ่ให้ความสนใจติดตามความเคลื่อนไหวเหตุการณ์ต่างๆอยู่ตลอดเวลาซึ่งการสื่อสารในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนไม่ครอบคลุมถึงทุกพื้นที่จึงต้องปรับกระบวนการสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้มีประสิทธิภาพทั้งในภาวะปกติและภาวะวิกฤตโดยอาศัยการมีส่วนร่วมของเครือข่ายต่างๆในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพให้ครอบคลุมประชาชนกลุ่มเป้าหมายทุกพื้นที่สำหรับการอบรมครั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนมีความรู้ทักษะการจัดรายการและสร้างเครือข่ายเยาวชนนักสื่อสารด้านสุขภาพในสถานศึกษากลุ่มเป้าหมายเป็นนักเรียนมัธยมศึกษาระดับ ม หนึ่ง ถึง ม ห้า ในเขตอำเภอเมืองจำนวน สามสิบ คน ระยะเวลาของการอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งในการพัฒนารูปแบบการประชาสัมพันธ์รณรงค์เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดผ่านเครือข่ายเยาวชนในสถานศึกษา รูปแบบการอบรมมีการบรรยายความรู้ด้านสุขภาพความรู้เกี่ยวกับการจัดรายการและการฝึกปฏิบัติการจัดรายการโดยได้รับการสนับสนุนวิทยากรรวมถึงสถานที่ฝึกปฏิบัติจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอนประชาสัมพันธ์จังหวัดแม่ฮ่องสอนและสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการศึกษาจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยหวังว่าเยาวชนที่ผ่านการอบรมสามารถสื่อสาร และจัดรายการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ได้ดีขึ้น และเป็นเครือข่ายนักสื่อสารด้านสุขภาพ ทำหน้าที่ให้คำแนะนำ บอกต่อ เผยแพร่ความรู้ด้านสุขภาพ แก่เพื่อนนักเรียนผู้ปกครองในรูปแบบต่างๆ เช่น พูดคุย จัดเสียงตามสายในโรงเรียน ในชุมชน และมีร่วมจัดรายการวิทยุภาคประชาชน รวมถึงจัดบอร์ดประชาสัมพันธ์ และจัดกิจกรรมพัฒนาสุขภาพในโรงเรียนเป็นต้น
ขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้น หัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป I just wanna be เธอเธอได้ยินไหม เธออยู่ตรงที่ใด ขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้น หัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป I just wanna be เธอเธอได้ยินไหม เธออยู่ตรงที่ใด
อยากขยับเข้าไปให้ใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอ ตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เพลอเอาไปคิดละเมอ พอรู้จักก็อยากจะทักทาย พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตาย จะเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่ ก็ไม่รู้ เกือบลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ๆ แค่เธอยิ้มมา ก็สั่นไปทั้งหัวใจ อยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร จะบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้นะคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆ ได้ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะ ซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป อยากจะบอกให้เธอได้รู้ใจ ที่จริงก็อยากจะบอกคำนั้นไป แต่กลัวเหลือเกินว่าจะต้องเสียใจ หากเธอรับไม่ได้เธอคงไม่ยอมให้อภัยกับคำนั้น อึดอัดเหลือเกินต้องเก็บเอาไว้ข้างใน อึดอัดหัวใจแต่ก็กลัวว่าเธอพูดไป กลัวว่าเธอต้องเสียใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร จะบอกคำนั้นและเธอตอบมาว่าไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้และคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป เกือบลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ๆ แค่เธอยิ้มมา ก็สั่นไปทั้งหัวใจ จะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร จะบอกคำนั้นและเธอตอบมาว่าไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้และคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป จะเก็บเอาไว้ในวันที่เธอเผยใจ รอวันนั้นวันที่ฉันแน่ใจ ว่าวันนี้ได้คิดว่าฉันนั้นใช่ และเธอพร้อมจะฟังความข้างใน จะบอกว่ารักให้เธอได้ยินใกล้ๆบอกว่ารักเธอได้ยินหรือไม่ ถ้ายังไม่ชัดฟังอีกครั้งก็ได้ ได้ยินไหมว่ารักเธอทั้งหัวใจ
ค่ะวันนี้นะคะโครงการดีเจวัยใสใส่ใจสุขภาพมีวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการอย่างไรบ้าง
ค่ะ สำหรับ การจัดการฝึกอบรมในวันนี้เรามีวัตถุประสงค์ที่จะ พัฒนาทักษะความรู้ความสามารถให้กับเยาวชนตัวเล็กๆนะฮะเพื่อจะช่วยเราในเรื่องของการสื่อสารความรู้ แล้วก็ในสิ่งที่เกิดประโยชน์ต่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของประชาชนนะฮะเพราะเราเชื่อมั่นในศักยภาพของ ดีเจตัวน้อยของเราว่าเขาจะเป็น บุคคลที่จะช่วยเราได้เป็นอย่างดีในเรื่องของการสื่อสารแล้วก็การที่จะสนับสนุนเป็นแรงเสริมให้มีการปรับเปลี่ยนตรงนี้นะฮะเราจะสามารถสร้างกระแสในกลุ่มของเด็กวัยรุ่นนี้ได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็มีความยั่งยืนนะ
ค่ะท่านคะคิดว่าโครงการเนี้ยค่ะหลังจากที่เอ่ออบรมน้องๆไปเนี่ยผลตอบรับนี้จะเราจะได้รับยังไงบ้าง
อ๋อค่ะง่ายๆเบื้องต้นนะฮะเราคิดว่าเราน่าจะมี บุคคลที่จะมาร่วมในขบวนการขับเคลื่อนสร้างสุขภาพกับพวกเรามากขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กนักเรียนเหล่านี้แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ในโรงเรียนที่ยังมีความเขินอายที่จะไม่อยากจะออกมาสร้างสุขภาพไม่อยากจะออกมาเล่นและอาจจะมีที่หลบซ่อนอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็หวังผลไปในเรื่องของในเรื่องของพฤติกรรมในเรื่องของยาเสพติดอะไรพวกนี้นะฮะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะก็เด็กน่าจะช่วยเราได้เป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะ ในโครงการกิจกรรมของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมกับสวทแม่ฮ่องสอนซึ่งเป็นหน่วยงานในกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ โครงการดีเจเสียงใสใส่ใจสุขภาพเป็นโครงการที่ น่าจะ เป็นโครงการที่ดีแล้วก็น่าจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องในทุกปีนะคะแล้วก็เปิดโอกาสให้เด็กเยาวชนได้เข้ามารับความรู้ในโครงการดีๆเช่นนี้ค่ะเพื่อที่เขาจะได้มีโอกาสไปเป็นนักประชาสัมพันธ์นักข่าวที่จะมีส่วนร่วมในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์องค์ความรู้โดยเฉพาะเกี่ยวกับสุขภาพนะคะสุขภาวะอนามัยเป็นสิ่งสำคัญจำเป็นที่จะต้องทำแล้วก็มี เยาวชนส่วนหนึ่งที่ได้ไปผลิตรายการที่สวทแม่ฮ่องสอน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่ นะคะ ซึ่งดิฉันเองก็เป็นกำลังใจแล้วก็คอย เอ่อฟัง แล้วก็ชื่นชมเด็กๆเยาวชนลูกหลานของพี่น้องประชาชนชาวแม่ฮ่องสอนเนี่ยนะคะ ได้มีโอกาสเป็นนักประชาสัมพันธ์เป็นดีเจน้อยเนี่ยคือได้มีโอกาสฝึกทักษะ แล้วก็เป็นความได้เปรียบเป็นประสบการณ์ที่ดีของพวกเขา แล้วก็ถ้าเผื่อว่าเขาชอบที่จะเป็นนักสื่อสารเติบโตขึ้นไปเข้าเรียนในหลักสูตรนิเทศศาสตร์นี่ก็จะเป็นต้นทุน ทางภูมิรู้ภูมิปัญญาของตัวของกลุ่มเด็กเยาวชนเหล่านี้ค่ะ วันนี้มีทั้งนักเรียนหลากหลายที่มาเข้าในโครงการของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ชั้นป ห้า ถึงชั้นมปลาย ดิฉันเองก็ได้มีโอกาสมาพบเด็กเยาวชนลูกหลาน แล้วก็มาให้ความรู้ในเรื่องของทักษะการพูด การพูดในที่ชุมนุมชน การพูดทางสื่อ เสียงตามสายในโรงเรียนหอกระจายข่าว แม้กระทั่งการพูดหน้าชั้นเรียน เพราะว่า เด็กเยาวชนถ้าเผื่อว่าได้มีโอกาสได้ฝึกทักษะในการพูดต่อหน้าชุมชน ก็จะทำให้เขามีคุณลักษณะที่ดีในเรื่องของการเป็นนักพูด แล้วก็ไม่เพียงแค่พูดเป็นเท่านั้นนะคะ สิ่งที่สื่อสารพูดมาเขา ควรจะต้อง ได้ได้รับข้อมูลมาจากการฟังแล้วก็การอ่าน แล้วเมื่อสักครู่นี้ได้คุยกันในกลุ่มในห้องนี้นะคะ เด็กๆเข้าใจดีมากค่ะว่าในการฟังการอ่าน ถ้าใช้ความคิดวิเคราะห์ไปด้วยเนี่ย มันก็จะเป็นการจดจำในสิ่งที่ดีๆ แล้วก็แยกแยะในประเด็น แล้วก็สามารถที่จะสื่อสารต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ในวันนี้เด็กเยาวชนของชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราเป็นคนที่มีความกระตือรือร้น เหมาะสมที่จะอยู่ในสังคมประชาคมอาเซียนได้อย่างมีคุณภาพนะคะ นอกจากที่จะรู้ตนเองว่าเรามี บทบาทอย่างไร ในวันนี้เรามีสิ่งใดที่เด่น ที่ด้อย สิ่งที่ด้อยสิ่งที่อาจจะเป็นความเสี่ยงในอนาคตถ้าอยู่ในประชาคมอาเซียนเนี่ยก็จะได้ถูกหยิบยกประเด็นนั้นเข้ามาแก้ปัญหา เข้ามาพัฒนาในสิ่งที่โดดเด่นก็จะได้ส่งเสริมสนับสนุนต่อไปในภาคส่วนที่เป็นหน่วยงานภารกิจค่ะ
ค่ะคิดว่าโครงการนี้ค่ะมีประโยชน์ต่อน้องๆที่เข้าร่วมอบรมยังไงบ้างคะ
ค่ะการอบรมดีเจเสียงใสใส่ใจสุขภาพในวันนี้เนี่ยนะคะเออเป็นความร่วมมือของสวท สวส สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและก็ประชาสัมพันธ์จังหวัด คือเราต้องการให้เด็กๆและเยาวชนเนี่ยมีทักษะมีความสามารถในการจัดรายการวิทยุหรือว่าการเขียนข่าว แล้วก็มีความสามารถในการจัดเสียงตามสายในโรงเรียน ทางสวทร้อยสี่เนี่ยมีรายการ วัยใสใส่ใจสุขภาพเป็นรายการที่เยาวชนจัดรายการเพื่อให้ความรู้ด้านสุขภาพกับเยาวชนเราก็คาดหวังว่าจากการที่เราจัดอบรมในครั้งนี้อาจจะมีดีเจน้อยๆเกิดขึ้นมาแล้วก็มาช่วยกันทำรายการดีๆผ่านทางสวทสวส หรือว่าไปจัดเสียงตามสายภายในโรงเรียนเพื่อที่จะให้การประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะเรื่องด้านสาธารณสุขเนี่ยได้เข้าถึงกลุ่มเด็กและเยาวชนได้มากขึ้น
วันนี้เอาเรื่องอะไรมาพูดให้ความรู้กับน้องๆค่ะ
ครับวันนี้เป็นเรื่องของการเตรียมตัวจัดรายการนะครับตั้งแต่ขั้นตอนการค้นหาข้อมูลนะฮะรวมไปถึงขั้นตอนในการวางแผนจัดรายการนะฮะแล้วก็ซักซ้อมจัดรายการครับแล้วก็วิธีลดความประหม่านะครับในการจัดรายการลดความตื่นเต้นจะต้องทำยังไงกันบ้างนะครับเพื่อให้เด็กๆนั้นไปต่อยอดนะครับในการจัดรายการหอกระจายข่าวนะครับในโรงเรียนของตัวเองนะฮะรวมไปถึงได้มีโอกาสที่จะมาร่วมจัดรายการทางสวทแม่ฮ่องสอน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่ เมกะเฮิรตซ์ด้วยครับ
ค่ะวันนี้ในฐานะที่เป็นวิทยากรเนาะเอาเรื่องอะไรมาพูดให้น้องๆฟังบ้างคะ
ก็วันนี้โครงการ ดีเจไว้ใสใส่ใจสุขภาพของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอนในโอกาสที่ได้มาเป็นวิทยากรก็ได้นำเรื่องของการออกเสียงแล้วก็การใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องมาสอนให้กับน้องๆนักเรียนที่เข้ารับการอบรมในวันนี้ซึ่งก็น้องๆจะต้องไปเป็นดีเจจัดรายการวิทยุหรือว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะไปทำงานด้านสื่อสารมวลชนอาจจะต้องไปทำด้านทีวีหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถจะได้รับความรู้ว่าเรื่องของการใช้ภาษาไทยในเรื่องของการออกเสียงให้ถูกต้องควรจะเป็นอย่างไรเรื่องของภาษาไทยที่อาจจะใช้ผิดๆเนี่ยเราควรจะต้องใช้มันถูกต้องเพราะว่าอีกหน่อย น้องๆถ้าหากว่าไปเป็นดีเจผู้จัดรายการก็ต้องเป็นต้นแบบเป็นทักษะที่ดีให้กับผู้ฟังหรือว่าผู้ชมในอนาคตกันต่อไปซึ่งวันนี้ก็น้องๆก็สนุกสนานดีในเรื่องของการออกเสียงเรื่องของการ ทดลองออกเสียงแบบฝึกหัดอะไรต่างๆซึ่งก็จะมี ชีทให้น้องๆได้กลับไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการฝึกทักษะ การฝึกซ้อมในเรื่องของการ ใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องเพื่อให้สามารถจะไป ในอนาคตอาจจะเป็นดีเจหรือว่าเป็นผู้ดำเนินรายการทางทีวีหรือว่าโทรทัศน์ได้ต่อไปด้วยซึ่งก็เป็นสิ่งสำคัญเรื่องของการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะครับ
한눈 팔지마 누가 뭐래도 내꺼 내꺼 다른 여자랑 말도 섞지마 난 니꺼 난 니꺼 새끼손가락 걸고 꼭 약속해줘요. 절대 나 혼자 내버려두지 않기로. 일 더하기 이는 귀요미, 이 더하기 이는 귀요미, 삼 더하기 삼은 귀요미, 끼끼 귀요미, 끼끼 귀요미, 사 더하기 사도 귀요미, 오 더하기 오도 귀요미, 육 더하기 육은.
귀요미, 난 귀요미. 안누 판지만 그 말에서 니꺼 니꺼 다른 여자랑만도 섞지만 난 니꺼 난 니꺼 세계 시끄럽고 꼭 약속해줘요. 그래서 나 혼자 내버려두지 않게요. 예!
เป็นอย่างไรกันล่ะคะเพื่อนๆ การจัดรายการวิทยุเนี่ยสนุกไม่ใช่น้อยเลยใช่ไหมล่ะคะ ว่าวันนี้น่าเสียดายจังเลยนะคะ ที่รายการของเราจะต้องจากลาท่านผู้ชมไปแล้ว พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง Tonwan CableTV แห่งนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชม ขอขอบคุณคุณเวสสุวรรณชาติ ผู้จัดการ Tonwan CableTV แห่งนี้นะคะ ต้องจากลาเพื่อนๆกันไปแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ